ครับเราก็จะมาสอนวิธีการสอบเทียบเครื่องชั่งครับ รุ่น TCS TZ 300ครับยี่ห้อ TCS ครับ ตอนแรกเราก็กดเปิดก่อนครับแล้วก็กดโหมด3ครั้งครับ เครื่องก็ให้ขึ้นคำว่า cal ครับ cal ที่100ครับ ตอนนี้ผมใช้วิธีลัดเลยนะครับพ้น cal ที่150ครับผมก็กด zero แทนครับ เลือกค่าที่150ครับ ครับผมก็ได้ที่150แล้วก็วางลูกตุ้มไปที่150ครับ ครับก็ใส่ลูกตุ้มไปที่150กิโลแล้วครับแล้วก็กด โหมดครับ เครื่องก็จะจำที่150ครับ ลองกดดูครับ ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ calibrate ครับผม